ยุคนั้นยางพาราไม่ได้เป็นแค่พืช มันคือทองคำสีขาวของทะเลจีนใต้ ใครมีสวนยางเหมือนมีบ่อน้ำมันส่วนตัว พ่อค้าญี่ปุ่นกับอังกฤษยืนถือเงินรอหน้าสวน และเฉียนเจียเกิงก็เป็นหนึ่งในคนที่จับจังหวะทองได้เร็ว เขาเริ่มจากธุรกิจโรงงานทำเครื่องกระป๋องในสิงคโปร์ เป็นคนทำงานจริงคิดจริงไม่ได้รวยเพราะคำคม วันหนึ่งเขาได้ข่าวจากพนักงานอังกฤษว่า บริษัทใหญ่ในอังกฤษกำลังกว้านซื้อสวนยางในราคาสูง ข่าวนี้ถ้าคนทั่วไปได้ยินจะคิดว่าดีจังแล้วก็จบ แต่เฉินเจียเกิงได้ยินแล้วคิดอีกแบบ ถ้าคนอังกฤษที่มีข้อมูลทั้งโลกยังวิ่งมาซื้อ แปลว่าเกมเนี้ยมันใหญ่กว่าที่เราคิด
เฉินเจียเกิงกระโดดลงสนามสวนยางทันที ไม่ใช่แค่ปลูกเล่นๆ แต่ทุ่มจริงแบบคนที่ตัดสินใจแล้วจะไม่หันกลับมาร้องไห้
ไม่นาน เขามีสวนยางกว่า 5,000 เอเคอร์ พ่อค้าญี่ปุ่น พ่อค้าอังกฤษแห่มาซื้อ ต้นทุนการผลิตต่ำ กำไรสูง เงินไหลเหมือนน้ำ และแน่นอนพอคนเห็นคนรวย คนก็อยากรวยตาม ชาวบ้านจำนวนมากหันมาปลูกยาง สวนยางเพิ่มขึ้นมหาศาล เหมือนทั้งโลกกำลังปลูกพืชชนิดเดียวกันพร้อมกัน โดยไม่มีใครถามคำถามสำคัญว่า แล้วตลาดจะกินหมดจริงเหรอ ยางดิบเริ่มเกินความต้องการเหมือนน้ำท่วมตลาด และตลาดก็ทำในสิ่งที่ตลาดทำเสมอ ตลาดราคาตก มันไม่ได้ตกแบบค่อยๆลงนะ มันตกแบบคนทำสวนสะอึก โรงงานหลายแห่งเริ่มขาดทุน บางแห่งปิดตัว บางแห่งขายเครื่องจักรทิ้ง บางแห่งประกาศเลิกกิจการ ตรงนี้แหละคือช่วงที่คนส่วนใหญ่แพ้ เพราะพอราคาตกคนก็แตกตื่น รีบขายสวน รีบขายโรงงาน รีบหนีออกจากอุตสาหกรรมเหมือนเรือเจอพายุแล้วทุกคนโดดลงทะเล
แต่เฉินเจียเกิงกลับไม่โดด
เขาอยู่บนเรือแล้วเริ่มมองว่าพายุนี่มันบอกอะไร ลองนึกภาพคุณมีสวนยางใหญ่รายได้หายราคาตลาดเป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณ คนรอบตัวบอกให้ขายหนี ข่าวทุกวันบอกว่ายางพัง โรงงานล้มเป็นโดมิโน ใครอยู่ต่อก็เหมือนดื้อด้าน นี่คือช่วงที่เหนื่อยจริง เหนื่อยแบบไม่มีใครให้กำลังใจ เพราะคนส่วนใหญ่จะให้กำลังใจก็ต่อเมื่อคุณทำเหมือนเขา แต่ถ้าคุณทำต่าง คุณจะโดนมองว่าบ้า และเฉินเจียเกิงทำต่างจริงๆ เขาไม่มองยางเป็นสินค้าอย่างเดียว เขามองยางเป็นวัตถุดิบของโลก แต่เขาคิดว่าถ้าขายยางดิบแล้วโดนตลาดถีบ งั้นเราต้องเป็นคนแปรรูปเอง เราต้องยืนอยู่ฝั่งคนกำหนดราคา ไม่ใช่ฝั่งคนโดนกำหนด เขาคิดว่าในขณะที่ทุกคนขายโรงงานยางทิ้ง เขากลับซื้อโรงงาน ไม่ใช่ซื้อทีละนิด เขาซื้อใหญ่ ๆ เลย แล้วจ่ายเพิ่มอีกกว่า 100,000 เหรียญเพื่อติดตั้งเครื่องจักรยังไม่พอ เขายังซ่อมแซมและขยายโรงงานเดิมของตัวเอง แต่เรื่องที่โหดคือ เขาพบว่าการผลิตยางส่วนใหญ่ถูกพ่อค้าชาวอังกฤษครองอยู่ เขาเป็นคนเอาวัตถุดิบไปส่งให้เขาแล้วกำไรหลักอยู่ที่ฝั่งเขา
เฉินเจียเกิงจึงทำสิ่งที่คนทำยากที่สุดในธุรกิจ ย้ายตำแหน่งตัวเองในห่วงโซ่คุณค่า จากคนขายวัตถุดิบไปเป็นคนผลิตสินค้าสำเร็จ
นี่คือการเดิมพันที่ถ้าพลาดคือเจ็บหนัก เพราะลงทุนเยอะ และไม่มีใครรับประกันว่าตลาดจะกลับมา เขาลงทุนอีก1 ล้านเหรียญตั้งโรงงานผลิตยางสุกเพื่อให้ตัวเองไม่ได้กินเศษกำไรอีกต่อไป แล้วสิ่งที่เขาคาดเกิดขึ้นจริง รัฐบาลอังกฤษออกคำสั่งจำกัดการปลูกสวนยาง พอปลูกจำกัดของในตลาดเริ่มขาด ราคายางเริ่มขยับสูงขึ้นอีก พอราคาขึ้นอุตสาหกรรมกลับมาคึก แต่คราวนี้คนที่รอดและพร้อมที่สุด คือคนที่สร้างฐานไว้ตอนมืด เฉินเจียเกิงอยู่ตรงนั้นพอดี เขามีโรงงาน มีเครื่องจักร มีเครือข่าย มีการผลิต มีช่องทางขาย พูดง่ายๆ คือคนอื่นเพิ่งกลับมาเริ่มใหม่ แต่เขาพร้อมขายทันที ผลคือเขาประสบความสำเร็จมหาศาล ขยายการผลิตต่อเนื่อง เปิดร้านจำหน่ายยางตามเมืองต่างๆ ทั่วโลก บริษัทโตจนเป็นเครือข่ายใหญ่สุดในทะเลจีนใต้ แบรนด์ยางของเขาขายดีกำไรปีเดียวหลายล้านเหรียญ ทรัพย์สินพุ่งเป็น10กว่าล้านเหรียญ จากคนที่เกือบโดนคลื่นซัดหายกลายเป็นคนที่ยืนบนฝั่งแล้วดูคนอื่นว่ายน้ำกลับมา เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่รวย เพราะแก่นของเรื่องไม่ใช่เงิน แต่คือวิธีอยู่กับความไม่แน่นอน เฉินเจียเกิงไม่ได้ชนะเพราะทายถูก เขาชนะเพราะเวลาที่โลกพัง เขาไม่ใช้พลังไปกับการบ่น เขาใช้พลังไปกับการเปลี่ยนรูปแบบเกม เขาเจออะไรบ้าง เจอราคาตลาดพังแบบควบคุมไม่ได้ เจอคนแตกตื่นหนีออกจากอุตสาหกรรม เจอโรงงานล้มเป็นโดมิโน เจอการครอบงำของทุนใหญ่ต่างชาติ เจอช่วงที่ต้องตัดสินใจคนเดียวไม่มีใครเชียร์ เจอการเดิมพันใหญ่ที่ถ้าพลาดคือเจ๊งทั้งชีวิต แต่เขาผ่านเพราะ 3 อย่าง เขาดูข้อมูลไม่ดูอารมณ์ฝูงชน เขาเข้าใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่สินค้าแต่อยู่ที่ตำแหน่งในเกม เขากล้าซื้ออนาคตตอนที่คนอื่นขายความหวัง ตอนคนอื่นกลัวคุณกล้าคิดไหม ตอนคนอื่นหนีคุณกล้าหาโอกาสไหม และตอนโอกาสมาคุณสร้างฐานไว้รอแล้วหรือยัง